สวัสดีครับกับผมนายฤทธิไกร ฮั่นสกุลครับรหัสนักศึกษา 6310110415 ครับ section ที่ 10 ครับครับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอธุรกิจของผมนะครับนั่นก็คือ September Coffee นะครับซึ่งเป็นธุรกิจของร้านกาแฟนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับผู้คนนะครับก็หันมาสนใจในการดื่มกาแฟกันมากขึ้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็นิยมที่จะดื่มกาแฟสดเพราะว่ามีรสชาติดีแล้วก็กลิ่นหอมครับทำให้ผมคิดที่จะทำธุรกิจนี้ขึ้นมาครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะมาดูกันที่ข้อดีของการนั่งร้านกาแฟนะครับแน่นอนว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยหันมาหาสถานที่ในการอ่านหนังสือหรือว่าทำงานตามร้านกาแฟร้านคาเฟ่กันมากขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะมีบรรยากาศรอบตัวที่มีความรู้สึกว่าสบายแล้วก็พร้อมกับกลิ่นหอมของกาแฟอยู่ข้างๆรอบตัวก็คือ พวกเหล่านี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการที่จะมีไอเดียในการคิดงานหรือว่านั่งทำการบ้านอะไรประมาณนี้นั่นเองครับ หลังจากที่ผมได้มีการสำรวจกลุ่มลูกค้านะครับก็พบว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะครับต้องการให้ร้านกาแฟมีเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานที่มีความเป็นเอกลักษณ์และก็มีรสชาติดีครับจากนั้นนะครับผมก็ได้สำรวจพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในกระบวนการซื้อครับ พบว่า ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับให้ความสำคัญกับรสชาติและก็กลิ่นรวมไปถึงความกลมกล่อมของเมล็ดกาแฟสดนะครับแล้วก็เมนูเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานอื่นๆด้วยนะครับ สองนะครับก็คือให้ความสำคัญในการบริการและก็ความเป็นกันเองของผู้ให้บริการครับสามก็คือให้ความสำคัญกับปริมาณและก็ราคาที่เหมาะสมต่อสินค้านั้นๆครับและสี่นะครับเขาให้ความสำคัญกับรูปแบบของร้านที่ออกแบบมามีความสวยงามมีความเป็นเอกลักษณ์น่านั่งทำงานมีความสบายสามารถนั่งพักผ่อนมีมุมถ่ายรูปแล้วก็มีบริการอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ เมื่อผมได้สำรวจเพิ่มเติมไปนะครับว่าเหตุผลจำเป็นที่ลูกค้าควรซื้อนะครับก็คือมีเหตุผลหลายประเด็นครับไม่ว่าจะเป็นการบริโภคเพื่อการพักผ่อนการซื้อไปฝากคนในครอบครัวแล้วก็รวมไปถึงการซื้อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็พบปะกับเพื่อนๆนั่นเองครับ และส่วนใหญ่นะครับอิทธิพลนะครับก็มาจากตัวลูกค้าเองครับบ้างก็อาจจะมาจากกลุ่มเพื่อนหรือว่าครอบครัวครับ สำหรับช่วงเวลาและก็ความถี่ในการเข้ามาซื้อกาแฟนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวลาว่างของแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงพักเที่ยงช่วงหลังเลิกเรียนหรือว่าหลังเลิกงานครับรวมไปถึงช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่จะมีผู้คนเนี่ยเข้ามาที่จะอ่านหนังสือหรือว่าทำงานกันมากขึ้นในร้านคาเฟ่ครับโดยเฉลี่ยแล้วต่อคนนะครับเข้าร้านกาแฟ3-4 วันต่อสัปดาห์นั่นเองครับ โดยทางร้านของเรานะครับจะเน้นคุณค่าหลักออกเป็น 3 ประเด็นนะครับก็คือเครื่องดื่มและขนมหวานการบริการและก็การดูแลครับ ประเด็นแรกนะครับเครื่องดื่มและก็ขนมหวาน เครื่องดื่มและขนมหวานนะครับโดยเฉพาะกาแฟนะครับกาแฟที่ดีต้องมีความเข้มข้นหอมมันกลมกล่อมรสชาติครบไม่หวานหรือว่าเข้มโดดจนเกินไปครับเป็นกาแฟที่คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ครับโดยแต่ละที่นะครับก็จะมีรสชาติกาแฟที่แตกต่างกันไปดังนั้นเราต้องคัดสรรคุณภาพของกาแฟให้ดีครับ และนอกจากนี้นะครับวัตถุดิบทั้งหมดนะครับก็จะผ่านการคัดสรรคุณภาพเพื่อที่จะให้เมนูทุกอย่างของทางร้านนะครับออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็มีราคาที่เหมาะสมมากที่สุดครับ สำหรับการบริการนะครับ ทางร้านก็ให้ประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าร้านจะมีเมนูที่อร่อยนะครับ แต่เราก็ต้องทำควบคู่ไปกับการบริการนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับทางร้านจึงให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งครับเพื่อสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้า แล้วก็เพื่อที่จะยึดฐานลูกค้ากลุ่มเดิมไว้ แล้วก็เพิ่มฐานลูกค้ากลุ่มใหม่ผ่านการรีวิวจากลูกค้ากลุ่มเดิมครับรวมไปถึงการบริการ Delivery นะครับเราก็จะให้ความสนใจความใส่ใจกับทุกเมนูที่ลูกค้าสั่งผ่าน Delivery อีกด้วยครับ ในส่วนของการดูแลร้านนะครับแน่นอนว่ารูปแบบและก็ลักษณะของร้านนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ที่จะตอบโจทย์ลูกค้าให้มากที่สุด ดังนั้นนะครับร้านจะให้ความสำคัญกับส่วนนี้ เพราะว่าการที่จะสอบถามลูกค้ามาว่าลูกค้าที่มีความชื่นชอบร้านกาแฟที่มีลักษณะแบบไหน เพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับ เข้ามาในร้านของเราเรื่อยๆ มากที่สุดครับ จากการสำรวจนะครับพบว่ากลุ่มลูกค้าหลักของเรานะครับ เป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักศึกษาและก็พนักงานบริษัทครับอยู่ในช่วงอายุประมาณ 20-30 ปีครับที่มีความชื่นชอบในการดื่มกาแฟ ดื่มน้ำชาหรือว่าดื่มนมเช่นชานม ชาเย็นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีขนมหวานด้วยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกลุ่มที่ชื่นชอบในการใช้ร้านนะครับ เป็นที่พักผ่อนทำงานถ่ายรูปรวมไปถึงการพบปะพูดคุยอีกด้วยครับ สำหรับกิจกรรมหลักของทางร้านนะครับ มีการศึกษาความต้องการที่แท้จริงของกลุ่มเป้าหมายครับเพื่อออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์จัดหาแหล่งวัตถุดิบเพื่อผลิตแต่ละขั้นตอนอย่างมีคุณภาพ มีการควบคุมต้นทุน การฝึกสอนอบรมพนักงาน การสร้างมาตรฐานของร้าน การตกแต่งสถานที่ การตลาด การโฆษณาดึงดูดลูกค้า รวมไปถึงการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยขยายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ ทางร้านจะใช้คุณภาพของผลิตภัณฑ์และก็การบริการในการสร้างความสัมพันธ์ให้กับลูกค้าครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่มโปรโมชั่นให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการสร้างบัตรสมาชิก หรือก็การมีส่วนลดในแต่ละวันในแต่ละโอกาสนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับทางร้านก็จะมีการขาย gift shop ที่เป็นของที่ระลึกให้แก่ลูกค้าอีกด้วยครับ อีกทั้งนะครับประเด็นสำคัญของเราเลยนะครับก็คือ ร้านกาแฟของเรานะครับ ก็จะมีบริการอินเทอร์เน็ตและก็มุมนั่งทำงานพักผ่อนและก็ถ่ายรูปภายในร้านครับ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้านะครับมี 2 ช่องทางก็คือช่องทางแบบออฟไลน์กับออนไลน์นะครับออฟไลน์ในการขายนะครับก็คือจะขายเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานผ่านหน้าร้าน ซึ่งก็ลูกค้าสามารถเดินทางมาซื้อได้ด้วยตนเองครับส่วนออนไลน์ก็จะมีการบริการผ่านการบริการแบบ Delivery นั่นเองครับ สำหรับช่องทางการโฆษณาหรือช่องทางที่ให้ผู้คนหรือว่าลูกค้ารับรู้นะครับ ก็จะมีแบบออฟไลน์ก็คือการโปรโมทเป็นโปสเตอร์ หรือว่าผ่านการรีวิวจากลูกค้ากลุ่มเดิมนั่นเองครับ ส่วนออนไลน์นะครับเราก็จะได้มีการสร้างเพจผ่านทุกสื่อช่องทางของออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok Twitter เป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะให้ร้านของเราเนี่ยครับผ่านการโปรโมททุก แพลตฟอร์มนั่นเองครับ สำหรับช่องทางการขายสินค้านะครับ ก็มีทั้งขายหน้าร้านและก็บริการ Delivery ดังที่กล่าวไปข้างต้นนั่นเองครับ สำหรับแหล่งที่มาของรายได้นะครับ รายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการขายเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานต่างๆที่ร้านนะครับ แล้วก็จะมาจากการขาย Delivery แล้วก็ขายพวก gift shop นอกจากนี้นะครับ ทางร้านก็จะเปิดให้มีการจองสถานที่หากต้องใช้ในโอกาสในการประชุมนั่นเองครับ ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับธุรกิจ September Coffee ที่ผมได้คิดค้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้มีการผ่านการทำโมเดล Canvas เพื่อทำการสำรวจในกิจกรรมที่ 4 จากนั้นนะครับก็มีการศึกษากิจกรรมที่ 5 กิจกรรมที่ 6 เพื่อสำรวจกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ ตีกรอบของธุรกิจให้มันแคบลงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้กระผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ